ปรุงครับปรุง น้ำปลาหมด น้ำมันหอยน้ำมันหอย โอ้ยใกล้หมดแล้ว เอาให้หมดเอาให้หมด ตามด้วย ซอสฝาเขียว ตามด้วย น้ำตาล1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วย พ่อใหญ่ชู ปลาย ตามด้วยน้ำปลาอีกนิดนึงนะครับ อ่ะคลุกเคล้า ดูนะครับ ดูนะครับน่าทานไหมครับ รีบผัดเลยนะครับ สีสันครับ จวด จวด หลังจากนี้เติมน้ำซุปลงไป เราไม่มีน้ำซุปก็เอาน้ำ โอเคพอครับ หลังจากนี้ ปิดฝาอบไว้นะครับเฮ้ย โอเคค่อยมาดูกันครับ